มาครับมาพบกันอีกสักเมนู ผัดเผ็ดเครื่องในหมูใส่เนื้อหมูครับผม ฟินแน่นอนรสชาติจัดจ้าน ผัดเครื่องแกง หมูใส่เครื่องในครับผม หมูลงมาร่วนก่อนนะครับ ร่วนให้ไกลสุกนะครับผม นี่ขนาดร่วนอย่างดูน่ากินเลยครับผม น่ากินขึ้นมาเลย มาครับผม ต่อด้วยไส้เครื่องแกงเลยครับบะหมูเติมสุกดีเดี๋ยวก็ใส่เครื่องแกงไปเลย ผัดเครื่องแกงให้เข้ากับหมูเลยครับผม อืมกลิ่นหอมเครื่องแกงออกมาเลยพี่น้องเออ ฟินแน่นอนครับผม ปรุงรสกันเลยใส่น้ำตาลนิดนึงครับผม แล้วก็น้ำปลาเพื่อความหอม ซีอิ๊วขาว รสดี คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับผม สีสันน่ากินจัดจานเลยพี่น้องเออ รสชาติโอผ่านเลยเผ็ดนำเข้มตาม ฟินพี่น้องเออ ครับผมตบท้ายด้วยใบกรูดครับผม เพิ่มความหอมด้วยใบกรูด สีสันครับผมรสชาติโอ้ยสุดยอดไปเลย มาครับมาครับมากินข้าวกัน ปิ่นหลาพี่น้องเอ้ย